ตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะฮะเป็นแฟรนไชส์ทางด้านครัวสุขภาพนะครับอยู่ที่บูธ Bean Bean ถั่วปั่นเพื่อสุขภาพนะครับอยู่กับคุณไบค์ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีคัรับ
บ หนึ่งคำถามครับคุณไบค์สามเหตุผลที่ควรจะซื้อแฟรนไชส์ Bean Bean ครับ
ค่ะตอนนี้นะครับก็คือเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงนะครับ
อืม
แล้วก็คือทางแบรนด์ของเรานะครับ Bean Bean เพื่อเอ่อ Bean Bean ถั่วปั่นเพื่อสุขภาพนะครับเป็นถั่วปั่นเอ่อออร์แกนิกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือตอบโจทย์กับลูกค้าณตอนนี้อยู่แล้วนะครับอ่าแล้ว
อืมงั้นอันที่หนึ่งคือมันอยู่ในเทรนด์
ใช่ครับกำลังมาแรงเลยคู่แข่งน้อง
อ่า สองคืออะไร
สองคือคู่แข่งเราน้อยครับอ่าก็คือในบรรดาของเกี่ยวกับถั่วปั่นเพื่อสุขภาพอะครับเรายังไม่มีคู่แข่งเลยแต่เราอาจจะมีแบบว่าถั่วปั่นที่แบบเป็นธรรมดานะครับตามตามตลาดนัดทั่วไปแต่แบบแบรนด์นะครับยังไม่มีเลยอ่า
อืม อืม อ่าครับ อืม อืม อืมอืม อ่า
สามนะครับก็คือคืนทุนไวครับ
อ่าครับ
อ่าเพราะหนึ่งก็คือเราลงทุนคือของเราอะครับแพ็กเกจของเราเริ่มต้นอยู่ที่แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับก็คือ
อืม อืม
ไม่บอกเลยว่าลงทุนนิดเดียวแต่ได้กำไรคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ
อืม อืมโอเคงั้นตอนนี้นะครับใครสนใจมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
ตอนนี้นะครับก็คือเราจะมีตัวเกี่ยวกับส่วนลดนะครับแล้วก็ของแถมของแถมตอนนี้เราก็คือแถมเป็นเครื่อง
อืม อืม
พี โอ เอส ให้นะครับซับไซส์ M นะครับ
อืม อืม
แต่เป็นไซส์ S ก็คือเราแถมเป็นตัวอุปกรณ์พร้อมขายนะครับสองร้อยแก้วเลย
อืมนะครับวันครับอีกหนึ่งแฟรนไชส์นะที่อยู่ในเทรนด์นะครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับที่ Bean Bean ถั่วปั่นเพื่อสุขภาพครับ
ครับ